สวัสดีครับจาก P&F Coffee นะครับ วันนี้จะมารีวิวเครื่องปั่น 2 เครื่องจากแบรนด์ Santos นะครับ แบรนด์ Santos เป็นแบรนด์ที่มาจากประเทศฝรั่งเศส ถูกก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 1954 เนาะก็มีมาประมาณ 70 ปีได้แล้ว เขาเป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียงด้านความทนทานของอุปกรณ์ผลิตภัณฑ์ของเขา เป็นแบรนด์ที่ทำผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับอุตสาหกรรมเครื่องดื่ม อุตสาหกรรมกาแฟ เครื่องปั่นที่จะมารีวิวให้ดูวันนี้ก็จะมีตัว 62 กับตัวรุ่นน้องที่ออกมาทีหลังอย่าง 66 ว่ามันมีจุดไหนที่แตกต่างกันบ้าง เราจะมาพูดถึงเทคโนโลยีที่ 2 ตัวนี้มีเหมือนกันก่อน ข้อแรกก็คือ brushless motor คือมอเตอร์ที่ไม่มีตัวแปลงถ่าน เขาใช้เป็นระบบแม่เหล็กถาวรแทน ข้อดีของตัวนี้มันคือไม่มีการ maintenance ไม่ต้อง service เสียงการทำงานที่เงียบลง ดึงประสิทธิภาพการทำงานออกมาได้เต็มที่ตลอดเวลา ใช้งานหนักๆต่อเนื่องได้ โดยไม่มีความร้อนสะสม ทำให้ตัวมอเตอร์ของเขาเนี่ยมีความทนทานกว่ามอเตอร์ธรรมดาถึง 10 เท่าครับ ข้อต่อมาคือ Dual Crushing Action ใบมีดของเขาเนี่ยหมุนได้ 2 ทิศทาง ทำให้เครื่องดื่มในโถปั่นเนี่ยมันเนียนและละเอียดยิ่งขึ้นและจบการทำงานต่อเสิร์ฟได้ไว ต่อมาคือใบมีดที่เคลือบสารไทเทเนียมไนไตรท์เนาะมันเป็นสารเคลือบที่ทำให้ใบมีดเนี่ยมีความทนทาน แข็งแรง ป้องกันสนิม แล้วก็ Dual Crushing Action เนี่ยทาง Santos เขามีการจดสิทธิบัตรเป็นของเขาเองด้วย ก็จะมีเครื่องปั่นเพียง 2 เครื่องในตลาดที่มีเทคโนโลยีนี้ คราวนี้เราจะมาดูจุดที่แตกต่างกันของเจ้า 2 เครื่องนี้กันบ้าง ข้อแรกเลยก็คือตัว 62 เนี่ยเขามีกล่องเก็บเสียงมาให้นะแต่สำหรับตัว 66 เนี่ยไม่มี เซนเซอร์ safety เนี่ยสำหรับตัว 62 แล้วเขาติดอยู่กับกล่องเก็บเสียงเลยนะ ก็คือเวลาจะใช้งานถ้าปิดกล่องไม่สนิทหรือลืมปิดฝากล่องเนี่ยตัวเครื่องก็จะไม่ทำงาน ส่วนตัว 66 เขามีเซนเซอร์ safety มาบนฝายางให้เลยนะ ซึ่งอันนี้ดีมากๆนะ เพราะว่าถ้าลืมปิดฝาเนี่ยตัวเครื่องก็จะไม่ทำงานเลย ซึ่งป้องกันเครื่องดื่มหรือเวลาลืมปิดแล้วปั่นแล้วทำให้เครื่องดื่มหกได้นะอันนี้ไล่มาเรื่องของโถปั่น คือโถเขา2ตัวนี้ความจุเท่ากันเลยอยู่ที่ 2,400 มิลลิลิตรหรือ 81 ออนซ์ ก็วัสดุเป็น BPA free ทั้งคู่นะครับ ซึ่งก็คือพลาสติก food grade นั่นเอง ไม่มีสารตกค้างนะ ปลอดภัยจากความร้อนและอาหาร ไล่ลงมาในเรื่องของมอเตอร์เนาะตัว 62 เนี่ยกำลังวัตต์เขาจะอยู่ที่ 1,000 วัตต์ รอบการปั่นเขา 15,000 รอบต่อนาที ส่วนตัว 66 เนี่ยจะอยู่ 1,500 วัตต์ รอบการปั่นจะอยู่ที่ 13,000 รอบต่อนาที ส่วนน้ำหนักตัวเครื่องตัว 62 จะหนักอยู่ที่ 8.3 กิโล ส่วนตัว 66 เนี่ยจะหนักที่ 6.2 กิโลเนาะต่างกันประมาณ 2 กิโล สรุปแล้วในการใช้งานตัว 62 เนี่ยเขามีโปรแกรมการปั่นมาให้ 30 โปรแกรมเพื่อให้เหมาะสมกับแต่ละเมนูการปั่น ก็คือครอบคลุมเลยแหละ เหมาะกับบาร์หรือโรงแรมหรือร้านอาหารขนาดใหญ่ เพราะว่าครอบคลุมการปั่นแทบจะทั้งหมดแล้ว ส่วนตัว 66 เนี่ยจุดประสงค์เขาคือถูกย่อลงมาให้เข้าใจง่ายขึ้น เหลือโปรแกรมการปั่นแค่เพียง 9 โปรแกรมหลักๆเนาะ แล้วก็ดีไซน์กับน้ำหนักเนี่ยกระทัดรัดมากขึ้นนะ ทั้ง 2 ตัวนี้นะครับสามารถเจาะแล้วฝังลงไปในเคาน์เตอร์ได้นะ ก็จบไปแล้วครับสำหรับการรีวิวเครื่องปั่นตัว Santos 62 และ Santos 66 สำหรับท่านใดที่อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ให้ติดต่อช่องทางที่แปะไว้ให้ท้ายคลิปได้เลยครับ สวัสดีครับ